ทีนี้ต่อมาเป็นคลังสินค้าทัณฑ์บนค่ะ Bonded Warehouse คลังสินค้าทัณฑ์บนนะคะคลังสินค้าพวกนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ตามสนามบินหรือท่าเรือ เป็นคลังสินค้าที่ถูกพักสินค้าเอาไว้รอการตรวจสอบตามระเบียบของศุลกากรหรือรอการเสียภาษีรอการตรวจสินค้าต้องห้ามบางทีมีมากันเป็นตู้ๆเลยค่ะคลังสินค้าพวกนี้นะคะอยู่ตาม สนามบินก็ดี ท่าเรือก็ดีแต่ต้องคือคลังสินค้าทัณฑ์บนพวกนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับความสามารถในการขนส่งแล้วก็การจัดเก็บคลังสินค้าด้วยถ้าสมมุติเป็นคลังสินค้าที่ไปอยู่ตามสนามบินอย่างเงี้ยก็จะขึ้นอยู่กับข้อกำหนดของการขนส่งสินค้าทางอากาศว่ามันขนอะไรขึ้นเครื่องได้บ้างถ้าขนสัตว์ขึ้นเครื่องได้เราก็ต้องมี warehouse ที่ดูแลสัตว์ได้เพราะถ้าสัตว์ชนิดนั้นเนี่ยถูกกักตัวเอาไว้ก่อน ให้เข้าประเทศไม่ได้เราก็ต้องดูแลมันได้เหมือนกันเหมือนที่อาจารย์ชอบเล่าให้ฟังเรื่องเล่าเดี๋ยวนะที่คุณไปฝึกงานอะไปฝึกบริษัทชิปปิ้งมี ลูกค้ามาจ้างให้ขนปลากระเบน แล้วปรากฏเป็นปลากระเบนขนไปไหนจะไม่ได้ในเอเชียเรานี่แหละนะคะไปด้วยเครื่องบินนี่แหละเวลานางไปเนี่ยนางไปแบบเป็นๆใช่ไหมปลามันต้องมีน้ำมีออกซิเจนไปถูกไหมคะแล้วเขาก็จะมีข้อกำหนดเออน้ำไม่เกินเกินเท่านี้ปลาต้องเป็น baby นะเป็นแบบเออเด็กหน่อยหรืออะไรเพื่อที่จะแบบกำหนดขนมขนาดอะไรไปใช่ไหมคะ ปรากฏพอไปถึงปึ๊บเข้าประเทศไม่ได้เว้ยเพราะมันเป็นดันเป็นปลากระเบนที่เป็นสายพันธุ์ที่ไม่ให้เข้าประเทศค่ะประเด็นก็คือในใบขนส่งมันแจ้งเป็นพันธุ์ที่เอาเข้าประเทศได้แต่ของจริงอ่ะดันเข้าไม่ได้เขาจะมีการสุ่มตรวจไงลูกสินค้าทุกอย่างที่ขนส่งระหว่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเรือหรือเครื่องบินหรือแม้แต่รถนะคะเขาจะมีการสุ่มตรวจ อาจจะไม่ได้ตรวจทุกตู้หรือไม่ได้ตรวจทุกกล่องทุกลังโชคร้ายปลากระเบนตัวนั้นเข้าประเทศไม่ได้ มีค่าใช้จ่ายในการขนไปถูกไหมคะเสร็จแล้วอีปลากระเบนตัวนี้ก็ไปนอนแอ้งแม้งอยู่ในคลังทัณฑ์บน เพื่อรอให้เขาตรวจสอบรอให้เขาดูนี่นั่นอยู่เคลียร์ว่าจะเอานางเข้าได้ไหมหรือจะส่งนางกลับพออาจารย์สอบถามไปที่รุ่นพี่พวกคุณว่าเอาตกลงปลากระเบนตัวนั้นเป็นยังไง ผมว่ามันคงเติบโตอยู่ที่คลังนั้นแล้วล่ะครับ เพราะเขาไม่เอามันกลับคือลูกค้าไม่เอากลับค่ะ ลูกค้าไม่ส่งกลับไทยแล้วลูกค้าก็อยู่ทางโน้นด้วยส่งกลับไทยมา ก็ซื้อจากฟาร์มอ่ะมันจะเอาไปเลี้ยงที่ไหนนึกออกไหม นอกจากจะส่งกลับฟาร์มคือเจ้าของอยู่ทางประเทศนู้นน่ะซื้ออ่ะ แล้วมันเข้าประเทศเขาไม่ได้เขาจะดูแลยังไงนึกออกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันคงเติบโตอยู่แล้วทุกวันนี้ก็คง เดี๋ยว warehouse เขาก็จะมีการเคลียร์ออกอะค่ะ จริงๆสินค้าเนี่ยถ้าเป็นพวกเอ่อ warehouse ในการขนถ่ายสินค้าที่อยู่ตามท่าเรือหรือสนามบินพวกนี้นะเขาจะมีกำหนดเวลาลูกกำหนดเวลาในการเคลียร์ของถ้าไม่มีใครมารับ หรือสินค้าไม่อยู่เอออยู่ตรงเนี้ยนานเกินไปเขาก็จะมีการระบายของออกไปเคลียร์ของออกเป็นคลังสินค้าทัณฑ์บน และบางทีสินค้าต้องห้ามหรือสินค้าหนีภาษี ยึดมา ยึดของมาก็มาเก็บไว้ที่คลังพวกนี้ค่ะ แล้วทุกๆปีเขาก็จะมีการเอาออกมาประมูลกันนะถือว่าเป็นสินค้าที่เอาเข้ามาแบบผิดกฎหมายไม่ได้รับการจ่ายภาษีนะคะต่อมาเป็นคลังเฟอร์นิเจอร์ลูกคลังเฟอร์นิเจอร์นะคะเขาจะมี warehouse ที่ให้เราไปเช่าคลังสินค้าเก็บเฟอร์นิเจอร์ค่ะเก็บเฟอร์นิเจอร์ในครัวเรือนมันไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์เพื่อขายนะคะแต่เป็นเฟอร์นิเจอร์ของเรานี่แหละเก็บตู้เตียงโซฟาเก้าอี้โต๊ะ อย่างมอรังสิตเราเนี่ยก็มี warehouse ในการเก็บเก้าอี้เก็บโต๊ะเก็บตู้เหมือนกันแต่เราไม่ได้เช่าพื้นที่นะคะ คือต้องมองว่าในบางธุรกิจ <coughs> ต้องมันมันมันต้องมีที่เก็บเฟอร์นิเจอร์ค่ะโรงเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ย เราก็ต้องมีพื้นที่เหล่านี้ในการเก็บเฟอร์นิเจอร์ หรือแม้แต่คอนโดคอนโดหมู่บ้านที่สร้างขึ้นมาเนี่ยนะคะแบบพร้อมอยู่เนี่ยนะเวลาเขาจะขนถ่ายสินค้าเข้าสถานที่ของเขาเขาก็ต้องมี warehouse ในการจัดเก็บเฟอร์นิเจอร์เหล่านี้ เหมือนที่อาจารย์เล่าเขาก่อนที่ย้ายเฟอร์นิเจอร์เข้ารีสอร์ทที่เกาะช้างเหมือนกันค่ะ มันจะมีคลังสินค้าที่รับเก็บเฉพาะเฟอร์นิเจอร์เลยหรือบางครั้งอาจจะเป็น <coughs> การย้ายถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะบางคนเติบโตที่เมืองนอกอยู่เป็นสิบยี่สิบปีจะย้ายกลับประเทศตัวเองพอย้ายกลับประเทศปุ๊บมันต้อง move ออกจากบ้านก่อน คืนบ้านให้เขาบ้านเช่าอะไรอย่างเงี้ย ต้องขนเฟอร์นิเจอร์ออกหรือขนสินค้าออกสิ่งของของตัวเองที่ซื้อเข้าบ้านเนี่ยนะคะ ไปพักแวะไว้เก็บไว้ที่ warehouse รอการเคลื่อนย้ายหรือส่งกลับมา เวลาเขาขนกลับมาเขาก็จะขนมาเป็นตู้เนี่ยค่ะใส่ตู้คอนเทนเนอร์มา ส่วนมากมันก็จะวางกันเหมือนแบบเราไปเดินเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์เลยค่ะแต่ก็คือเขาก็จะมีการติดรหัสติดป้ายบอกไว้ว่ามันคือของใคร โดยส่วนมากเขาก็จะให้แบบเช่าเป็นที่ <coughs> เขาจะมีการตีตารางช่องให้เลยว่า ช่องนี้นะเป็นเฟอร์นิเจอร์เช่าเฟอร์นิเจอร์ของลูกค้า A นะลูกค้า B นะ อาจจะไม่ได้แบบว่าวางเป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรมากมายนะคะถ้าเป็นแบบคลังเฟอร์นิเจอร์พวกนี้มันอาจจะไม่ได้อยู่นานหรอกอยู่แป๊บเดียวก็จะมีเขาก็จะแบบรับจัดเก็บพวก เฟอร์นิเจอร์พวกนี้เลย แล้วก็มีเป็นคลังสินค้าสำหรับพืชผลเฉพาะอย่าง คลังสินค้าสำหรับพืชผลเฉพาะอย่าง พวกข้าว พวกฝ้าย พวกขนสัตว์นะคะ จัดเก็บแค่ชนิดใดชนิดหนึ่งเท่านั้น ไม่จัดเก็บรวมกัน ส่วนมากจะเป็นสินค้าแบบโมเลกุลเล็กๆนะคะ อย่างพวกข้าว ข้าวเปลือก เกลือ ดิน ทราย อะไรพวกนี้นะคะ คลังสินค้าพวกนี้จะมีการจัดเก็บจัดเรียง แล้วก็ถ่ายสินค้าออกหรือจ่ายสินค้าออกไป มีทั้งแรงคนและแรงเครื่องจักรลูก เนี่ยค่ะ เด็กๆลองสังเกตวิธีการเรียงของเขา เห็นไหม วิธีการวางกระสอบข้าวของเขาเห็นไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกกระสอบ สลับกับหนึ่งกระสอบนี้ สับวางนะคะ แล้วก็เรียงเข้ามาอีกหก แล้วก็สับวาง เรียงขึ้นมาอีกหก แล้วก็สับวาง แนวนอน แนวตั้ง แนวนอน แนวตั้งสลับกันไป เพื่อให้มันอยู่ อยู่ได้อะ เห็นไหมคะ เขาก็จะมีวิธีการวางอีกเหมือนกัน วางจากข้างล่างขึ้นไปข้างบน หรือวางจากข้างบนลงมา กรรมกรแบกหามเนี่ยค่ะ นอกจากจะต้องแบกหามแล้วยังต้องมีทักษะในการวางเรียงอีก วางอย่างไรให้เก็บให้ได้ประสิทธิภาพที่สุด นี่เลย บ้านใครทำโรงสีบ้าง โรงสีข้าว นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นพวกนี่ค่ะคลังขนสัตว์ อันนี้คือขนแกะที่เขาไถขนกันเป็นตัวตัว ไม่ใช่ขนพุดเดิ้ลนะคะ ขนแกะ ที่แบบเขามีความสามารถในการไถแบบไถทีเดียวเลยลูก ไม่มีรอยต่อเลยค่ะ ถอดไถแล้วก็ออกมาเป็นหนึ่งผืนเลยออกมาเป็นแกะเลยอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆก็ไม่ได้สนับสนุนให้ใช้ขนนางนะ คือสงสาร ใช่ พวกขนฟงขนเฟอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าไปซื้อใช้นะ ถ้าจะซื้อก็คือซื้อเป็นขนเทียมไปค่ะ เมืองนอกตอนนี้ยังมีแบบพวกขนมิง ขนแกะ ขนอะไรเงี้ย เรา เราไม่ได้เห็นกรรมวิธีของการได้ขนมา พอเราไปเห็นแล้วเราจะแบบพวกนัก อ่ะเขาเรียกว่าอะไร อนุรักษ์อ่ะ เขาจะแบบเอาภาพ อาจารย์ก็ชอบดูอ่ะ มันก็จริงๆก็คือสงสารนั่นแหละ แต่ก็คือดูเพื่อเตือนใจตัวเองไม่ให้ไปใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ กรรมวิธีคือเขาเลี้ยงเพื่อเอาขนน่ะ เขาไม่ได้ดูแลมันดีมากนึกออกไหมมันอาจจะอยู่กันแบบแอองแออัดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแกะมันยังดี มันยังวิ่งเล่นดองแดงของมันในทุ่งได้ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นแบบพวกมิงอ่ะ ตัวมิงขนมิงที่จีนอะไรพวกเนี้ยค่ะ มิงมันจะหน้าตาเหมือนแรคคูนอ่ะ ปากแหลมๆนะคะ โอ้ยน่าสงสาร คือนางอยู่ในกรงแบบชื้นๆอับๆแบบไม่สะอาดอะไรอย่างเงี้ย คือขนนางซักได้ เขาก็เลี้ยงให้นางแค่มีขนน่ะ แล้วก็ไถขนนาง ขนนางเกิดใหม่ก็ไถอีก ขนเกิดใหม่ก็ไถอีก บาง บางสัตว์อย่างแกะมันไถแล้วยังไถอีกได้ใช่ไหมคะ สัตว์บางอย่างถลกหนังนะลูก ถลกหนังแล้วก็ตายอ่ะ ถลกทั้งๆที่มันยังเป็นๆอยู่อ่ะ น่าสงสารน่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่สนับสนุนนะคะ แต่ว่าคือ ถ้าเป็นคลังพวกนี้ส่วนมากคลังขนสัตว์ก็จะเป็นคลังขนแกะนี่แหละแล้วก็คลังฝ้ายอะค่ะฝ้ายที่มาจากต้นฝ้ายอะค่ะที่เราเอาไปยัดมุ้งยัดที่นอนยัดหมอนยัดอะไรได้นะคะ คลังพวกนี้มันเก็บรวมกับสินค้าอื่นไม่ได้ลูกเพราะ มันลอยไปติดได้ค่ะพวกเศษขนน่ะมันลอยไปติดตามสินค้าต่างๆได้ต้องมาลำไยเอาขนออกจากสินค้าอีกเพราะฉะนั้นก็แยกเก็บไปเลยเก็บเฉพาะอย่าง เขาถึงเรียกว่าเป็นคลังสินค้าเฉพาะอย่าง อย่างคลังข้าวอย่างเงี้ยก็จะมีแต่ข้าวเพราะเวลาเขาเทข้าวลงพื้นน่ะเป็นกองใหญ่ๆเลยนะคะถ้ามันปนกันกับข้าวเปลือกก็ซวยอีกใครจะมานั่งแยกข้าวทีละเม็ด นึกออกใช่ไหมหรือดินหินกรวดกับดินทรายอย่างเงี้ยค่ะโอ้โหถ้าเทรวมกันไปนี่แยกยากเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นเขาถึงเรียกว่าเป็นคลังพืชผลเฉพาะอย่างรับมีผู้ให้บริการเหมือนกันค่ะมีผู้รับจัดเก็บเหมือนกัน ต่อมาเป็นคลังสินค้าแบบเทกองเห็นไหมคะ มันก็เป็นแบบเนี่ยเลยกรวดดินทรายที่เขาใช้เอาไปก่อสร้างหรือเอาไป ทำสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะคะทีนี้เราจะมาดูการเลือกขนาดของคลังสินค้า ผู้ให้บริการด้านคลังสินค้าจะต้องมีการวางแผนเพื่อเลือกขนาดของคลังให้เหมาะกับธุรกิจนะคะโดยปัจจัยที่ใช้ในการกำหนดขนาดของคลังเนี่ยก็มีตั้งแต่หนึ่งเลยลูกระดับการบริการลูกค้าค่ะ ระดับในการให้บริการลูกค้านะคะ ดูว่า ถ้าลูกค้าเน้นความเร็วเห็นไหมคะส่งสินค้าให้ลูกค้าภายใน สองถึงสาม ชั่วโมง องค์กรหรือเจ้าของบริษัทหรือผู้ให้บริการนะคะจำเป็นจะต้องสร้างคลังที่มีขนาดใหญ่ หรืออาจจะมีจำนวนมากกระจายตัวอยู่ ตามสถานที่ต่างๆให้ใกล้ลูกค้าให้มากที่สุดคลังสินค้าที่อยู่ ยกตัวอย่างโลตัสก็ได้ค่ะโลตัสจะมีศูนย์กระจายสินค้าใหญ่ๆอยู่ตามภาคต่างๆแล้วก็จะมีคลังย่อยๆอยู่ในละแวกนั้นด้วยมีศูนย์กระจายสินค้าอยู่ที่วังน้อยอยู่ที่นครสวรรค์ อยู่ที่นครศรีธรรมราชอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาก็จะมีคลังย่อยๆกระจายตัวอยู่ใกล้ๆจังหวัดนะคะเพื่อตอบสนองต่อระดับการให้บริการ ส่วนปัจจัยตัวที่สองก็คือขนาดของสินค้า ขนาดของสินค้าก็มีผลต่อขนาดของคลังเหมือนกันค่ะ เราต้องสร้างคลังขึ้นมาให้มันสัมพันธ์กันกับปริมาณที่เราจะจัดเก็บเนาะ กี่กล่องเราต้องวางแผนก่อนค่ะว่าเราอยากจะให้คลังเราเก็บสินค้าได้เท่าไหร่ก็ออกแบบคลังขึ้นมาให้มีความสามารถจัดเก็บได้เท่านั้นโดยส่วนมากเขาจะยึดตามขนาดของพาเลทลูกขนาดพาเลทมันเป็นขนาดมาตรฐานไงคะร้อยคูณร้อย ร้อยยี่สิบคูณร้อยยี่ สิบ มีสองขนาดเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นพอมันมีขนาดมาตรฐานพวกนี้มันทำให้เรากะเกณฑ์ ขนาดของ warehouse ได้ค่ะ โดยส่วนมากเขาจะใช้วิธีการแบบเรียกเป็นแบบสามารถจัดเก็บได้ หนึ่งหมื่น พาเลท warehouse นี้สามารถจัดเก็บได้ เจ็ดพันห้าร้อย พาเลทก็คือขนาดของคลังสินค้าก็ขึ้นอยู่ขนาดของตัวสินค้านั่นเองนะคะ หรือเราอาจจะดูปัจจัยอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือรอบระยะเวลาในการหมุนเวียนสินค้าเข้าออกคลังสินค้าที่มันมีรอบในการหมุนเวียนช้า อาจจะต้องมีคลังสินค้าขนาดใหญ่กว่ารอบหมุนเวียนเร็ว ความหมายก็คือยังไง หมุนเวียนช้าหมายความว่าไงลูก สินค้าที่หมุนเวียนช้าหมายความว่าไงคะ มันเก็บนานเนี่ยค่ะ พอมันเก็บนานของมันจะเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ พื้นที่มันควรใหญ่ พื้นที่ควรจะมีขนาดกว้าง พอในการเก็บ ถ้าเป็นคลังสินค้าที่ออกเร็ว ไปเร็วมาเร็ว เข้าปุ๊บออกเลย เข้าปุ๊บออกเลย เก็บไม่นาน อาจจะไม่ต้องใหญ่มากก็ได้ลูก คลังสินค้าเล็กๆ เท่านั้นนะคะ การเลือกขนาดของคลังสินค้าก็จะต้องมีการวิเคราะห์พื้นที่สำนักงานภายในคลังด้วยค่ะ จำเป็นจะต้องมีการสร้างสำนักงานให้พนักงานออฟฟิศเนี่ยค่ะ เพราะ เราต้องมีสถานที่ในการจัดเตรียมเอกสาร มีสถานที่ในการประสานงานสื่อสาร ก็ต้องมีออฟฟิศ มีโต๊ะทำงาน มีคอมพิวเตอร์ มีอุปกรณ์สื่อสารต่างๆ ก็ต้องการพื้นที่เอาไว้สำหรับทำเป็นออฟฟิศด้วย นะคะ